แจกสูตรไก่อบสมุนไพรสูตรนี้เครื่องแน่นเครื่องกินได้นะครับกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับอร่อยมากๆเนื้อไก่นุ่มชุ่มฉ่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย เริ่มจากการทำเครื่องนะครับโดยการใส่เครื่องต่างๆนะครับลงไปในเครื่องปั่นหรือใครจะตำก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวสูตรผมขึ้นให้อีกทีนะจากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปปั่นนะครับพริกแห้งเนี่ยจะปั่นแค่พอหยาบๆนะครับจากนั้นปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับซอสหอยนางรมนะครับซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับจากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยนะครับจากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับแล้วก็นำมาทาที่ตัวไก่นะครับจากนั้นก็หมักทิ้งไว้นะครับอย่างน้อย สามสิบ นาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือใครจะหมักข้ามวันก็ได้นะครับทาให้ทั่วนะครับจากนั้นก็ก่อนจะอบนะครับเอาเครื่องเนี่ยมายัดในตัวไก่นะครับจากนั้นก็ปิดตัวไก่แบบนี้นะครับเอาผมลืมบอกว่าตัวไก่เนี่ยผ่าครึ่งตัวนะครับนะจากนั้นก็นำมาใส่เตาอบนะครับจะใช้เตาอบแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้หม้ออบลมร้อนนะครับหรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะครับเวลาอบไก่นะครับก็ใช้ไฟที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับอบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับขึ้นอยู่กับขนาดไก่นะครับพออบไก่เสร็จนะครับก็พักสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับจากนั้นก็นำมาสับพร้อมรับประทานได้เลยนะครับสูตรนี้ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มนะครับกินกับเครื่องเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยกลมกล่อมนัวหอมมากๆนะครับ